เอาล่ะข้อนี้ครับ
คุณครูทอมครับ
ทำไมครับน้องเจมส์
ขอดูอะไรอย่างหนึ่งของครูทอมได้ไหมครับ
ดูอะไรครับจะดูอะไรของครูครับ
ขอดูบัตรประชาชนของครูได้ไหมครับ
บัตรประชาชนเลยครับทำไมครับน้องเจมส์จะดูไปทำไมอ่ะ
เพราะว่าอยากรู้ว่าทรงผมตอนที่ครูไปทำบัตรประชาชนทรงผมเป็นอย่างนี้ไหมครับ
จริงเลยครับ
ครับ
อ่าให้ดูก็ได้ให้ดูก็ได้อ่าอะไรครับ
นี่
คำถามของเราครับเกี่ยวข้องกับบัตรประชาชนครับถามว่าบัตรประชาชนเนี่ยนะครับเราเรียกว่าอะไรระหว่างบัตรประชาชนหนึ่งใบ
ใช่ ใบ
หรือบัตรประชาชนหนึ่งฉบับ
หรือบัตรประชาชนหนึ่งฉบับ
เอาล่ะ ลุ้นกันครับเอ๊ะจะเรียกว่าอะไรดีบัตรเป็นใบหรือจะเป็นฉบับ
บัตรประชาชนหนึ่งใบ
เป็นใบหรือจะเป็นฉบับ
หนึ่งบัตรเอ้ยหนึ่งฉบับ
เป็นใบหรือจะเป็น
สาม
หนึ่งใบ
ฉบับ
สองหนึ่ง ตี
ตอบว่าอะไรเอ่ย
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่ง บัตรประชาชนหนึ่งใบ
ใบ
ทำไมถึงตอบว่าเป็นใบครับเนี่ย
ครับ ฉบับมัน
ถ้าฉบับมันน่าจะใช้กับธนบัตรมากกว่าค่ะ
ครับ
ถ้าฉบับน่าจะใช้กับธนบัตรมากกว่าฉบับใช้กับอย่างอื่นไม่ได้หรอครับ
อ๋อ
ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะได้ยินว่าบัตรประชาชนใครเรียกว่าบัตรอะค่ะไอ้ใบค่ะ
อ๋อ อ๋อส่วนใหญ่จะได้ยินเรียกว่าใบ นะครับเอ๊ะได้ยินมาผิดหรือเปล่านะครับน้องๆที่อยู่ทางบ้านคิดตามไปด้วยนะครับว่าที่เราเคยได้ยินมาเนี่ยถูกหรือผิดนะครับตอบมาแล้วนะครับว่าบัตรประชาชน หนึ่งใบนะครับตอบว่าใบเด็ดหรือไม่เด็ดครับ และคำตอบคือ
ไม่เด็ดครับ
อ๋อ ไม่เด็ดนะครับไม่เด็ดนะครับเราอธิบายก่อนว่าบัตรประชาชนเนี่ยนะครับเป็นเอกสารสำคัญทางราชการนะครับถ้าเป็นเอกสารทางราชการนะครับเราจะเรียกว่าฉบับนะครับ